ตัว Fortuner ของเราเนี่ยก็จะเป็น Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด จะมีข้อแตกต่างระหว่างปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาจะแตกต่างกันเยอะพอสมควร ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นดิสเบรกมาให้นะครับ ซึ่งตัวปี สองพันสิบหก เนี่ยจะเป็นดรัมเบรกเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้เป็นตัว เก้าสามห้าศูนย์ ของ Pioneer ตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำร้านกันอยู่ จะทำช่วงล่าง หลักๆเลยคือทำโช้คเบรก แล้วก็จะมีเรื่องของพวกกรองอากาศของแต่งคันเร่งไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ชื่อร้านก็จะเป็น MR Garage สวัสดีครับ ผม เอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่กับพี่เปิ้ลอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรากำลังจะไปร้านของเรานะครับต้องบอกเลยว่าหลายๆ
ใช่
คนที่ติดตามผมใน Facebook ส่วนตัวนะ ในกิรนันท์ปั้นทองเนี่ยน่าจะเห็นบ้างแล้วนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำร้านกันอยู่
ใช่
นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามกันหลายคนเหมือนกันว่าทำร้านอะไร
อือฮึ
อ่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยร้านที่เราจะทำอ่ะเราก็คือจะทำช่วงล่างนะครับ หลักๆเลยคือทำโช้คนะครับ แล้วก็จะมีเบรก
อะฮะ
นะครับเออ แล้วก็จะมีเรื่องของพวกกรองอากาศของแต่งคันเร่งไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับ ที่จะเอาเข้ามาขายที่ร้านด้วย
ใช่
นะครับ เออ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือโช้คแน่ๆแล้วนะครับมีเบรกแน่ๆแล้ว
อือฮึ
เบรกเนี่ยก็จะเป็นเบรกของ Run Stop นะครับ
ใช่
โช้คก็จะมีเป็น วาย เอส เอส ตอนนี้ที่คุยกันไว้
อือฮึ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ก็อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงแล้วก็กำลังตกแต่งร้านอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
อือฮึ
นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าร้านอยู่ใกล้บ้านมากนะครับบ้านเราเนี่ยอยู่ในบางปลา
ใช่
ยี่สิบสี่ อยู่ในซอยอบตบางปลานะครับ แล้วก็ร้านเราเนี่ยอยู่ที่ตลาดเรือบิน
อะฮะ
นะครับจริงๆ search ง่ายๆเลยตลาดเรือบินก็จะเข้ามาถึงบริเวณแถวๆร้าน
ใช
นะครับแต่เดี๋ยวเราจะทำปักหมุดไว้ที่หน้าร้านไว้ต่างหากนะครับ
่
แล้วก็หลายคนก็ถามเหมือนกันเรื่องของชื่อร้าน
ใช่
ชื่อร้านก็เพิ่งคิดได้เหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ ชื่อร้านเนี่ยพอดีว่าเดี๋ยวเราจะต้องจดทะเบียนร้านใช่ป่ะ เราก็เลยจะต้องคิดเรื่องของชื่อร้าน ตอนนี้ชื่อร้านก็จะเป็น MR Garage
อะฮะ
นะครับ Garage ที่แบบว่าต่างประเทศเขาจะหมายถึงว่าโรงรถอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันเป็นโรงรถที่แบบว่าเราอยากที่จะมีของเราอะไรเงี้ย ไว้แต่งรถเล่น ไว้ทำรถพวกพวกกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะร้านเราอ่ะแบบมันไม่ใช่ของเราคนเดียวนะครับ มันเป็นร้านที่เราทำร่วมกันกับพรรคพวกของเรา
อืม ใช
นะครับก็จะมีเป็นพี่ช่างเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนด้วยนะครับ
่
ก็คือจะทำรวมๆกันนะ มันไม่ใช่ร้านเราคนเดียวต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ชื่อร้านเนี่ยก็จะเป็น
<chuckles>
MR Garage
ใช่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวรถคันนี้ที่ร้านเรานะครับ เพราะว่าหลายๆคนเห็นแล้วว่าผมก็ออก Fortuner มานะครับ เป็น Fortuner มือสอง
อือฮึ
นะครับ หลายๆคนบอกว่าอยากดูมากเลยว่าออกตัวไหนมา ราคาเท่าไหร่ มีออปชั่นอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรีวิวกันว่าเราออกรุ่นไหนมานะครับ แล้วก็ทำไมถึงต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มันมีออปชั่นมีอะไรมาให้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านครับ โอเคไปครับ
ค่ะ
และตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่ร้านเรากันแล้วนะครับ ด้านหลังนี่ก็คือเป็นบรรยากาศของร้านเรานะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ ป้ายก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยโลโก้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ แต่ชื่อร้านก็อย่างที่บอกไปนะครับ MR Garage แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศร้านคร่าวๆด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูเจ้า Fortuner ของเรานะครับ ร้านเราเนี่ยอยู่ในตลาดเรือบินนะครับ หรือว่าเขาเรียกกันว่าซอยบางปลา สี่สิบสาม นะครับ ถ้าเกิดว่าตรงออกไปฝั่งนู้นเนี่ยก็จะไปออกถนนเส้นเทพารักษ์นะครับ จะอยู่ประมาณกมสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะสามารถไปออกถนนบางนาตราดได้นะครับ แล้วก็ข้ามไปเนี่ยก็จะเป็น วัดบางฉลงนะครับ นี่เลยตรงร้านเราเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคือมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ วันนี้อาจจะดูคนน้อยๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงสงกรานต์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นร้านล้างรถนะครับ มีเซเว่นอยู่ใกล้ๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ ชอช้างนะครับ แล้วก็ใกล้ๆของร้านเราเนี่ยก็จะมีคาเฟ่อนิยูที่แบบว่าชื่อดังมากๆของตลาดเรือบินนะครับ จริงๆถ้า search ง่ายๆเลยจริงๆก็ search ตลาดเรือบินก็จะมาถึงที่ตรงแถวๆนี้เลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการปักหมุดไว้ให้หนึ่งทีนะครับกับร้านเราเนาะนี่ไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ที่เราเช่าไว้ก็จะเช่าไว้ทั้งหมดสี่ล็อกนะครับ จะมีล็อก service เนี่ยตรงนี้จะเป็นสองล็อกหลักๆนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่ารถเข้ามาเยอะๆนะก็จะมีตรงนี้เป็นล็อก service ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นออฟฟิศนะครับ ไว้สำหรับรับรองลูกค้า แล้วก็ไว้สำหรับทำงานด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้คือเจ้า Fortuner ของเรา นี่ อันนี้คือเป็นหน้าตาภายนอกตะกี้ขับกันมาเนี่ยก็จะเห็นภายในไปเรียบร้อยแล้ว ตัว Fortuner ของเราเนี่ยก็จะเป็น Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เราได้มาในราคาหนึ่งล้านกับอีก สามหมื่น บาท จะมีข้อแตกต่างระหว่างปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งราคาจะแตกต่างกันเยอะพอสมควรนะครับสำหรับตัวปี สองพันสิบหก เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ เก้าแสน ต้นๆนะครับถึง เก้าแสน กลางๆนะครับแต่มันมีข้อที่มันแตกต่างกันหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเลือกเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด มา ซึ่งหน้าตาภายนอกเนี่ยอาจจะดูแบบไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะแบบเดียวกันเลยนะครับแต่ที่มันแตกต่างไปเนี่ยก็คือจะเป็นพวกฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆล้อจริงๆก็จะเหมือนกันเลยเขาให้เป็นล้อขอบ สิบแปด มานะครับลายนี้เลยนะครับปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเจ็ด คือล้อลายเดียวกันนะครับผมชอบอยู่แล้วของตัว Toyota เนี่ยคือคาลิปเปอร์เขาจะเป็นขนาดใหญ่อยู่แล้ว แต่เราไม่ไว้แค่นี้แน่นอน เดี๋ยวเราจะต้องมีการจัดการในเรื่องของการเปลี่ยนจานเบรกแน่นอนนะครับ เราดูแล้วเป็นจานขยายของ Run Stop จะเป็น step ถัดไปนะครับที่เราจะทำการ modify เจ้าคันนี้นะครับแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกับปี สองพันสิบหก นะครับนั่นก็คือคันนี้ครับเขาจะมีดิสเบรกด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นดิสเบรกมาให้นะครับซึ่งตัวปี สองพันสิบหก เนี่ยจะเป็นดรัมเบรกนี่นี่คือส่วนที่เราชอบปี สองพันสิบเจ็ด นะครับแต่ภายนอกเนี่ยโฉมด้านนอกจะใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับภายใน นะครับก็จะมีส่วนแตกต่างนะครับนั่นก็คือตัวเบาะตัวเบาะตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มส่วนปี สองพันสิบหก เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับพอเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูกลมกลืนแล้วก็ลงตัวกับตัวสีดำคันนี้เนี่ยเรามีการเปลี่ยนจอเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้เป็นจอ Pioneer เป็นตัว เก้าสามห้าศูนย์ ของ Pioneer คือเป็น เก้า นิ้วเต็มจอเลยอันนี้คือจะสวยมากนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเราได้มาวิ่งมาประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะครับก็วิ่งมาถือว่าไม่เยอะไม่น้อยนะครับภายในเนี่ยเก็บมาค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับก็ต้องยอมรับแหละว่ารถด้วยปีนะครับปี สองพันสิบเจ็ด จนมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาต้องมีการเก็บอยู่แล้วนะครับดูจากร่องรอยที่พวงมาลัยหรือว่าตัวเบาะเองเนี่ยน่าจะมีการเก็บพ่นสีมานะครับแล้วก็ตัวนี้เลยที่สำคัญเลยคือมี paddle shift นะครับสามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับจากตัวพวงมาลัยได้แต่น่าเสียดายที่สำหรับคันนี้ยังไม่มี cruise control มาให้นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เราไม่ได้ซื้อตัวเป็น สองจุดแปด มาเราไปดูแล้วพอเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เนี่ยถ้าจะได้ในราคานี้เนี่ยจะต้องเป็นตัวปี สองพันสิบหก ซึ่งฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ยเขาก็จะลดลงไปแล้วก็ตัวนี้มีจุดสำคัญอีกคือตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับให้มาทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะครับซึ่งตัวปี สองพันสิบหก เนี่ยจะให้มาข้างเดียวนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่เราเลือกด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับก็จะกว้างขวางปกตินะครับมีช่องอ่าสำหรับเสียบ สิบสอง โวลต์นะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็พิเศษเลยก็คือเขามีสำหรับเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาด้วยอีกหนึ่งจุดนะครับด้านบนก็จะมีเป็นช่องแอร์นะครับมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับสามารถปรับแอร์จากตรงนี้ได้เลยผู้โดยสารตอนสามเนี่ยก็ยังคงได้ตัวเรื่องของแรงลมจากตรงนี้เนี่ยไปถึงด้านหลังอยู่ด้านหลังก็กว้างแล้วก็สามารถปรับเอนได้นะครับปกติผู้โดยสารตอนสามเนี่ยก็ต้องพับเบาะตัวนี้เพื่อเปิดขึ้นไปด้านหลังนะครับไฟนะครับก็จะเป็นเส้น แอล อี ดี ปกติของตัว Fortuner นะครับตัวนี้เขาก็จะมีเป็นแก๊ปหลังคาแบบนี้มาให้ด้วยนะครับอันนี้คือมาจากโรงงานปกติสิ่งที่เราเสียดายก็คือ cruise control คันนี้ไม่มีนะครับแล้วก็หลังคาที่คันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสีดำเพราะจริงๆอ่ะเราชอบเป็นตัวหลังคาดำแต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเรากะว่าเดี๋ยวเราอาจจะเอาไปทำสีไม่ก็เอาไป wrap สติกเกอร์เอานะครับนี่แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะครับ นี่สามารถเปิดจากกุญแจรีโมทได้นะครับสามารถเปิดที่ตัวท้ายได้แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดด้านหน้านะครับแต่ยังไม่มีตัว Quick Activate นะครับไม่สามารถที่จะใช้เซ็นเซอร์ด้านหลังเพื่อปิดได้แต่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกนะครับเพราะว่า มันมีตัวสำหรับที่จะมาต่อได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดไปเช็คราคามาอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับก็สามารถที่จะซื้อมาต่อได้นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้จะไม่แตกต่างกับตัวปี สองพันสิบหก สักเท่าไหร่นะครับหลายๆคนคงอยากดูห้องเครื่องใช่ป่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องคันนี้ก็ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะเนียนมากนะครับ นี่ ฮึบ นี่ครับตัวเครื่องยนต์ ยังเป็นเครื่องยนต์ที่แบบเดิมสนิททุกๆจุดเลยนะครับเดิมมากๆเราพยายามหารถที่ ค่อนข้างที่จะเดิมเพราะว่าเรากะว่าจะมาแต่งเองด้วยแล้วส่วนหนึ่งคือเราจะไม่ตกแต่งห้องเครื่องแบบเยอะมากมายนะครับนี่เลยเดิมทุกจุดนะครับตัวกระปุกพักน้ำตัวนี้ยังเป็นสีขาวๆยังไม่เหลืองเท่าไหร่เลยด้วย นะครับ ก็จะประมาณนี้ด้วยอายุรถที่วิ่งมาไม่เยอะนะครับประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะตรงนี้ก็น่าจะโดนแบบ แรงฉีดหรือว่าโดนอะไรสักอย่างแต่มันแบบไม่ไม่ได้เจาะลึกเข้าไปข้างในนะนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะประมาณนี้ นี่ อย่างที่บอกไปเดี๋ยว step ถัดไปนะครับก็จะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบรกนะครับที่เป็นตัวจานขยายนะครับแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวโช้คด้วยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าร้านเราทำโช้คอยู่แล้วเราไป test มาแล้วด้วย feeling ของตัว Fortuner ตัวนี้เนี่ยพอเวลามีการบรรทุกด้านหลังเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะย้วยนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของความกระด้างอีกนิดนึงเราคิดว่าโช้คที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยน่าจะมีการเก็บได้นะครับก็จะประมาณนี้นะวันนี้ก็เอาเจ้า Fortuner นะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าสำหรับ Fortuner มือสองนะครับสเต็ปปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่แล้วก็หน้าตาประมาณไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยที่กำลังอยากที่จะออก Fortuner นะครับก็สามารถที่จะดู detail ตามนี้ไปได้นะครับก็เอามาฝากกันไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยอุดหนุนเราด้วยนะครับสิ้นเดือนนี้นะครับเราน่าจะทำการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับทั้งติดตั้งโช้คนะครับจานเบรกนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเราก็จะทำกันที่นี่เลยนะครับเป็น MR Garage นะครับก็เป็นอู่เล็กๆของเราแล้วก็พรรคพวกของเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราจะมีเพจ MR Garage แล้วนะครับก็ฝากติดตามที่ตัวเพจของ MR Garage ไว้ด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเราลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ